สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการรู้จริงป้าร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมอบสิทธิพิเศษให้กับคุณผู้ชมพาตะลุยเมืองพัทยากันแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตะลุยพัทยาไปด้วยกันเลยนะครับ
มาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
เชิงเทราค่ะ
เป็นคนภาคเหนือค่ะ
มาจากภูเก็ต
อยู่ขอนแก่นครับ
มาจากอุบลค่ะอุบล
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับแล้วก็ใกล้กรุงเทพ
ถ้าพูดถึงในแง่พัทยาคือต้องนึกถึงทะเล
พัทยาอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรตั้งอยู่บนฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกของอ่าวไทยซึ่งพัทยาแบ่งเป็นสี่ส่วนได้แก่พัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้และหาดจอมเทียนครับพัทยาหรือเมืองพัทยาเป็นเขตปกครองพิเศษเขตหนึ่งที่ตั้งตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาครับฉบับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เทียบเท่าเทศบาลนคร ในเขตจังหวัดชลบุรีจัดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกโดยเฉพาะหาดทรายที่ทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งทะเลจัดได้ว่าดังสุดๆ
ก็ชอบนะคะทะเลสวยดีสะอาดค่ะ มีฝรั่งเยอะด้วย ส่วนใหญ่จะมาเทศกาล
ก็สวยดีค่ะ
นอกจากทะเลแล้วพัทยายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่จัดได้ว่าสุดๆระดับโลกอยู่มากมายครับรับรองว่าเที่ยววันเดียวคงไม่พอเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะรวบรวมสถานที่เด็ดๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เรามาเริ่มต้นเรียกน้ำย่อยกันที่เมืองจำลองกันดีกว่าเมืองจำลองเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลกไว้ในที่แห่งเดียวรับรองว่าไปที่เดียวเที่ยวได้รอบโลกคุ้มจริงๆเห็นด้วยไหมครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับท่านมาเที่ยวเมืองจำลองเนี่ยทั่วโลกเราได้เที่ยวในจำลองไปให้หมดแล้วในนี้ครับ
ก็คิดว่ามีสถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะดีครับก็อยากจะมาแบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยกันสักนิดนึง
아, 저희는 한국 사람입니다. 그리고 어, 저희는
สำหรับคนที่ชอบความเร็วสนามโคคาร์ทมาตรฐานระดับโลกของพัทยาคุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมชอบแบบบรรยากาศแบบใต้ทะเล Underwater World ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งสำหรับเมืองพัทยาเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณผู้ชมเที่ยวเหนื่อยๆหลบมาพักพิงใจที่ไร่องุ่นซิลเล็กซ์ครับแม้จะมีกี่คนในประเทศไทยครับที่จะรู้ว่าพัทยาก็ปลูกองุ่นได้มาที่ไร่องุ่นตอนเย็นๆเห็นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ารับรองครับชิลสุดๆ